เมื่อเรานำผักตบชวานะครับที่ไป เก็บมาจากคลองหลังหมู่บ้านนะครับมา ก็นำมาปล่อยให้นะครับ น้องหอยเชอรี่นะครับได้เกาะได้จับนะครับผม ส่วนแหนแดงนะครับแหนแดงนี่คือไป ตักมาจาก คลอง หน้าหมู่บ้านนะครับผม เก็บมาจากคลองหน้าหมู่บ้านนะครับผม ก็เอามาให้หอยน้อง ให้น้องเชอรี่นะครับผมได้ กินเป็นอาหารนะครับ ซึ่งเขาก็ชอบมากเลยนะครับสำหรับแหนแดงนี่ อันนี้เป็นบ่อ ในส่วนของบ่อ อนุบาลหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เขากินเก่งมากเลยนะครับ เขาจะชอบมากเลยนะครับสำหรับแหนแดงนะครับนี่ดูใกล้ๆเลยครับนี่ ส่วนนี้เป็นบ่อนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะเริ่มนะครับ กินอาหารแล้วนะครับนี่กินอาหารนะครับ ตัวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ การกินอาหารของหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลยครับนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ดูไกลเลยนะครับนี่ กินอาหารอยู่เลยนะครับ บางตัวก็ขึ้นมาไข่แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่นะครับดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ มาอยู่ที่หลังบ้านนะครับ ดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม หลังหมู่บ้านที่ดาวดินพักอยู่นั้นก็เป็นติดคลองนะครับผม เขาเรียกว่าคลองสี่นะครับผมอันนี้เลยนะครับ หมู่บ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นคลองเลยนะครับมีกำแพง รั้วกั้นไว้นะครับส่วนดาวดินการ์เด้นโฮมอยู่ตรงนั้นนะครับนะครับ หลังนั้นก็คือดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ที่ เป็นอาณาจักรนะครับในส่วนของเกษตรนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ดาวดินก็มีโอกาสได้ลงมานะครับ เก็บผักตบนะครับ ผักตบชวานะครับผม ที่คลองหลังบ้านนะครับผม เพื่อจะนำไปให้ ไว้ในบ่อหอยเชอรี่นะครับผมเพื่อที่เขาจะได้เป็น ที่ยึดเกาะนะครับผม แล้วก็ อาจจะกินเป็นอาหารของหอยเชอรี่ได้ด้วยนะครับ ไม่ไกลมากนะครับด้านหลังบ้านเลยนะครับดาวดินก็มานะครับ เก็บ นะครับได้หนึ่งถุงแล้วนะครับผมนี่ เก็บเพียงแค่หนึ่งถุงนะครับผมก็ เอาไปให้หอยเชอรี่นะครับนี่ เอาไว้ในบ่อผงปูนซีเมนต์นะครับที่ดาวดินเลี้ยงนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะให้ในส่วนบ่อปลาดุกด้วยนะครับ เป็นพืชนะครับหาง่ายใกล้บ้านนะครับผมก็ลอง นำไปดูนะครับซึ่งมาที่นี่ก็มีหอยเชอรี่นะครับสีดำด้วยนะครับที่ไข่อยู่ในคลองนี่ก็มีนี่ครับนี่เห็นรังไข่ของเขา ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะครับผม คลองหลังบ้านนะครับผม สำหรับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่เรา ใช้ในการติดตามแล้วก็สื่อสารกันก็จะเป็น Facebook Fanpage นะครับ ชื่อว่าดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับลองไป search ใน Facebook ดูนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นแหนแดงนะครับผมอยู่ที่นะครับ หน้านะครับ ทางเข้าของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตรงนั้นครับป้ายสีเขียวๆนั่นก็คือ เป็น หมู่บ้าน Happy Place Park นะครับ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมไม่ไกลมากนะครับ ก็มาหน้าหมู่บ้านนะครับหลังจากที่ไป เก็บในส่วนของ ผักตบชวานะครับที่คลอง ด้านหลังหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ มานะครับจะเอาในส่วนของแหนแดงนี่นะครับแหนแดง จะไปให้หอยน้องหอยเชอรี่นะครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ เข้าไปกดติดตามกันนะครับคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ อาณาจักรแห่ง เกษตรในกทมนะครับผม